เตรียมทำความสะอาดบ้านเพื่อนๆ เก็บ ตู้เก็บอะไร สารพัดเนาะ จะกลับเมืองไทยแล้วเตรียม พี่เมินก็รื้อทุกลิ้นชักของเขา เช็ดถูลิ้นชัก ยายก็ เนาะทำไปเรื่อยๆอากาศไม่ดีวันไหนอากาศไม่ดีเราก็ทำในบ้านนะเนาะอากาศดีก็เข้าสวน ทำงานว่ะ ทำงา น
Komm, hör auf mit dem Mist.
<laughs> นี่เฟชเทคตันไม้มันขยันขยันว่าหุ้ม เฟชเทค
Komm, mach Schluss.
หลบหลบ เหลือตั้งเยอะ น้ำองุ่น พอดีเลยเต็มขวดเลย อันนี้เอาไว้กินนะคะเพราะว่ามันเหลือมันไม่เต็มขวด มันเย็นแล้วมันเอาไว้ไม่ได้ เอาไว้ได้อยู่แต่ว่ามันเอาไว้ได้ไม่นานเราต้องใส่ตอนร้อนๆแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เอาไว้ได้เป็นปีเนาะ อันนี้มันกระเทิน ครึ่งขวดอันนี้ก็ของงวดที่แล้ว นี่แหละชีวิตประจำวันเช้ามาก็ ทำความสะอาดครัวทำโน่นทำนี่ก็เที่ยงแล้ว ได้เวลาทำกับข้าวแล้วเออ วันนี้ ฝนตกเดี๋ยวสายๆถ้าฝนหยุดจะไปเอาไอ้นั่น ไปเอาดอกไม้ข้างบ้านเขาโทรมาแล้วบอกว่า ให้เอาให้ไปเอาดอกดอกรักเร่สีเหลือง อืม เขาก็ทิ้งเยอะปีที่แล้วก็ทิ้งข้างบ้านนะ ขี้เกียจคนเข้าคนออก ว้าเสื้อตัวนี้ใส่แล้วทำไมดูตัวใหญ่จังวะ เดี๋ยวล้างให้นี่เสร็จ ก่อนเดี๋ยวจะไป ให้อาหารไก่เก็บไข่ด้วยวันนี้ เออเดี๋ยวจะเก็บฟักแม้วไปฝากข้างบ้านหน่อย เขาก็ชอบกินอยู่นะ ฟักแม้วเขาก็ชอบกินอยู่นะ โชคดีนะที่มีน้ำร้อน บ้านเขานะ ถ้าไม่มีน้ำร้อนมันไปเลย แต่ก็ค่าไฟก็แพงแพงนะ ให้ดูนี่ พับไอ้ตัวนี้ยายทิ้งแล้วนี่ <laughs> ตัวนี้ยายเก็บไว้ในเตาอบนะตอนไม่ใช้เตาอบพอดีเปิดเตาอบลืม ไอ้ตัวถาดที่ยายมันมีหลายอันเนาะ เออ มันก็เลยเบี้ยว มาเห็นดูดิ เก็บของยายทิ้ง <laughs> มาเปิดขยะไอ้มาเปิดตรงนี้ไอ้นี่ตรงที่ เอ่อถังขยะเนาะนี่ ใต้ซิงค์ล้างน้ำนะมันก็อย่างนี้เนาะ เห็นไหมบ้านฝรั่งเขาทำแบบพวกนี้ก็ ตู้ใส่หม้อใส่อะไรของเขาอยู่ในนั้นนี่ เปิดได้หมดนะเนี่ยแต่ยายไม่เปิดให้ดูหรอกไม่เป็นระเบียบ <laughs> เปิดมันก็อยู่ข้างในนั่นที่เก็บของเขาเนาะ อันนี้ก็ที่เก็บ อันนี้ก็ที่เก็บขยะ เปิดทำความสะอาดแม่มาเจอ เอา แอบเอาตัวนี้ยายทิ้งขยะ ดูดิ เราก็เสียดายเอาไว้แบบ ตากอะไรก็ได้เนาะเออ <laughs> เขามาเจอ ทิ้ง สองวันแห้งทำใหม่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้อีกสองอีกวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็แห้งอีกนะเพราะว่าเราเผาไฟผิงทุกวันไอ้ที่ทำเมื่อวานตอนเย็นก็จะแห้งละ นี่ นี่เมื่อวาน <laughs> เร็วเนาะหั่นบางๆพรุ่งนี้ก็ได้แล้ว นะ อันนี้ก็รอมะรืนนี้น่าจะได้ นี่ทีนี้ก็มาแกะวอลนัทนะคะพี่หมื่นบีบไว้ให้นี่ เพียบเลย <laughs> ว่างๆนะดูดิ ข้างนอกฝนมันตก เนาะ ทีนี้เอาขยะไปทิ้ง ไปเก็บไข่กันนะไปเก็บฟักแมว ฝนตก ตกไหม ไม่ตกหรือว่าตก ว้ายดูเพื่อนๆอยากจะมาหาเก็บไอ้นี่ไปให้ไก่ดูนี่ดู มันร่วงเสียดายเสียดายนะ ลูกโตๆเลยนี่ เดี๋ยวจะเก็บฟักแมวไปให้ข้างบ้านด้วย เดี๋ยวจะไปเอาดูดิ เดี๋ยวจะไปเอาเอ่อ ดอก ไอ้รักเร่สี สีไอ้นั่นอะ เดี๋ยวค่อยเก็บคนเดียวดีกว่าดอกรักเร่สีเหลือง ทุกปีเขาจะให้ยายตอน <laughs> ตอนปลูกปีนี้เขาขี้เกียจเก็บมั้งเขาก็เลยให้ยายไปเอา นี่เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อนนี่ เดี๋ยวเก็บผลไม้ไปฝากไก่ก่อน กี่ฟองเนี่ยแปดฟองเอ้ยขาดไปหนึ่งฟอง อากาศหนาวแล้ว ไข่ไม่ค่อยดีแล้วเพื่อน เมื่อวานหกฟอง วันนี้ตัวหนึ่งขาด หรือว่ายังไม่ไข่ก็ไม่รู้ คิดว่า คิดว่าขาดนะ โอ้ยลมแรงเพื่อนๆแปดองศานะคะตอนนี้ เขาเก็บฟักแมวก่อน เอาไปฝากข้างบ้าน เขาก็ชอบกินอยู่ อุ้ย อันนี้อะไรล่ะเนี่ย อันเล็กๆเอาไว้ก่อน นี่ ว้าย จับไอ้ตัวนี้อะมือเย็นเจี๊ยบเลยเพื่อนๆเลย <laughs> ไป โอ้ย ฝนก็ตกเพื่อนๆ ยายจะตัดองุ่น เอาไปให้เขาหน่อยนึง ได้แล้วนะคะ ฝนตก ยายจะกางร่มไปยังไง สีเหลืองแบบนี้เพื่อนๆ <laughs> ยายดีนะไม่เอารถเข็นมา ปกติเขาจะให้ยายเป็นรถเข็นรถเข็น <laughs> เดี๋ยวยายจะให้ดูเลย ก็ให้ยายมา <laughs> หัวหนึ่ง ไม่เป็นไรเราไปขยายต่อ ดีนะ ยายไม่เอารถเข็นมา <laughs> นี่ไงเขาขุดทิ้งหมดเลย เนี่ย นี่เพื่อนๆ <laughs> ก็ให้ยายมา <laughs> ไอเรานึกว่าเขาจะให้มาเยอะ เออ บอกว่าจะเอารถเข็น จะเอารถเข็นไปเอา ปกติเขาก็ให้มาเป็นรถเข็นรถเข็นนั่นแหละ เออ ปกติเขาก็ทิ้งทิ้งทิ้ง ยายบอกว่าเออถ้าจะทิ้งสีเหลือง ยายขอสีเหลืองหน่อยนะ ปีที่แล้วเขาไม่ได้คัดไว้ เออ เนี่ย ปีนี้เขาก็ เออ ให้มาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอก ไปขยายพันธุ์เอาเนาะเพื่อนๆ ดีนะ เสียหน้าเลยถ้ายายเอารถเข็นไป <laughs> แฟนยายบอกตะกร้าสีเหลืองเขียวไปก็พอ ยายก็เออใช่ เราจะเอารถเข็นไปทำไม ยายก็ลืมลืมนึก ยายไม่ใช่ว่าจะปลูกเยอะแยะ ลืมนึกไป <laughs> เคยแต่เขาให้มาสามรอบแล้วให้มาแต่เต็มรถเต็มรถอ่ะนะ